พิธีเปิดกิจกรรมเสวนาหมอลำร้อยแก่นสารสิน ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และอาหาร กิจกรรมมหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน แผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ประจำปีงบประมาณ 2568 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา โดยได้รับเกียรติจากนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมาเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีบุคคลสำคัญมาร่วมในพิธีเช่น นายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม นางลิปิกากำลังชัยรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด คณะวิทยากร ผู้บริหารและคณาจารย์สถานศึกษา ผู้นำองค์กรเอกชน ศิลปินหมอลำ ลูกหลานเยาวชนคนหมอลำ พี่น้องสื่อมวลชนและ ผู้มีเกียรติอีกจำนวนมาก นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ในฐานะหัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางขอเรียนว่า กลุ่มจังหวัดได้กำหนดแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดด้านการท่องเที่ยว โดยมุ่งส่งเสริมให้นำเอามิติวัฒนธรรมมาทำให้เกิดรายได้ทางเศรษฐกิจแก่คนในพื้นที่ ขอชื่นชมหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหมอลำอีสาน ให้ เป็นที่รู้จักและยอมรับ ทั้งระดับชาติและระดับสากล สำหรับคนอีสานนอกจากหมอลำจะสะท้อนวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแล้ว หมอลำยังเป็นดังลมหายใจเพราะหมอลำเป็นทั้งปากท้องที่ช่วยสร้างอาชีพ เป็นความสุขที่ช่วยสร้างความบันเทิงและเป็นความภาคภูมิใจในตัวตนของคนอีสาน การจัดกิจกรรมเสวนาหมอลำ ถือเป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับหมอลำในกลุ่มจังหวัดอีสานตอนกลางได้มาพบปะแลกเปลี่ยนและสะท้อนความต้องการจากประสบการณ์และความรู้ความเข้าใจต่อศิลปะการแสดงหมอลำ ในฐานะเจ้าของมรดกภูมิปัญญาร่วมกัน ข้อมูลที่ทุกท่านจะได้รับจาก อธิการบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนหมอลำระดับภูมิภาค เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้หมอลำได้รับการรับรองจากยูเนสโกหรือระดับสากลในอนาคต ทั้งนี้ประเด็นการหารือจากวิทยากร เวทีเสวนา และข้อเสนอแนะที่ได้รับจากทุกท่านจากการระดมความคิดในวันนี้ จะถูกสังเคราะห์และนำไปเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายสำหรับหน่วยงานราชการ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์หมอลำเป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไป จากนั้นเป็นการปาฐกถาพิเศษหัวข้อการพัฒนาและยกระดับหมอลำสู่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติของยูเนสโก โดยนายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และเวทีเสวนาหัวข้อจากรากสู่โลกขับเคลื่อนหมอลำอีสานสู่เวทีสากล โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริศักดิ์เหล่าจันขาม วิทยากรและผู้ดำเนินการเสวนา คณบดีวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดร.ราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์ นายสุชาติ อินทพรหม เฮียหน่อยหมอลำไอดอล ผู้อำนวยการบริษัท นิวเจนอินเตอร์เทนเมนต์จำกัด นายวิรพงษ์วงศรี บิ๊กภูมาริน นักประพันธ์กลลำอีสานและเพลงลูกทุ่งหมอลำ นายสุรพลทองด้วง หรือออฟสุรพล แชมป์หมอลำไอดอลคนแรก สุดท้ายหลังจากรับประทานอาหารมื้อเที่ยงแล้ว มีกิจกรรมแบ่งกลุ่มระดมความคิด แลกเปลี่ยนประสบการณ์ปัญหาอุปสรรค ความสำเร็จและความต้องการของหมอลำ เพื่อผลักดันให้ศิลปะการแสดงหมอลำอีสาน ยกระดับสู่สากล โดยวิทยากรประจำกลุ่ม 4 กลุ่ม นำเสนอข้อคิดเห็นของแต่ละกลุ่ม ตอบปัญหาซักถามอภิปรายสรุปและปิดกิจกรรมเสวนา ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน